บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง บ้านคลองลุมีประวัติความเป็นมาดังนี้ มีลำคลองสายหลักซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำที่ไหลจากภูเขา ไหลผ่านบ้านคลองลุสู่คลองลุบางเตา และไหลลงสู่แม่น้ำตรัง มีประชากร หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธ ประเพณีที่สำคัญ เช่น วันฮารีรายอ การถือศีลอด งานทอดกฐิน วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเน้นคุณธรรม จริยธรรม มีสถาบันการเงินที่เข้มแข็ง บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง บริหารจัดการโดยนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และนางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุ จุดเริ่มต้นของบ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุ เริ่มจัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา สิบ ปี เจ้าของบ้านคือ นางสาวรจนาพิชัยรัตน์ มีอาชีพเกษตรกร ชอบทำการเกษตรเกี่ยวกับการตกแต่งสวนหย่อม ทำสวนทุเรียน เป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเกษตร ซึ่งเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ตั้งอยู่ศูนย์กลางชุมชน มีเครือข่ายและสมาชิกในชุมชน ได้รับบริจาคหนังสือทำให้มีหนังสือเพิ่มมากขึ้น กศน.อำเภอกันตัง ได้ส่งเสริมและประกาศจัดตั้งเป็นบ้านหนังสือ และได้เปลี่ยนมาเป็นบ้านหนังสือชุมชนจนถึงปัจจุบัน บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุ มีบรรยากาศบริเวณบ้านที่ร่มรื่น เหมาะกับการอ่านหนังสือ และมีหนังสือที่หลากหลายจำนวนมาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มีหนังสือพิมพ์ใหม่ๆ และล่วงเวลาให้บริการ และมีการหมุนเวียนสื่อที่เป็นปัจจุบัน ที่ได้รับบริจาคจากชุมชน ตามโครงการบรรณสัญจร เป็นแหล่งพบปะพูดคุย ฝึกอบรมของกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่น การทำกระเป๋าผ้า การทำอาหารขนม การทำผ้ามัดย้อม ของชาวบ้านในชุมชน ส่งเสริมให้คนในชุมชนเกิดความตระหนัก เห็นความสำคัญของบ้านหนังสือชุมชน และการอ่าน โดยกิจกรรมการเรียนรู้สามารถสร้างสรรค์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกเพศทุกวัย บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุ มีฟรี Wi-Fi ให้บริการตลอดเวลา และมีการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ คิว อาร์ Code Facebook ไลน์ ผ่านกลุ่มไลน์ครอบครัวนักอ่าน ซึ่งกลุ่มนี้ได้จัดตั้งขึ้นโดยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง เพื่อส่งเสริมการอ่านตามแนวคิด อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ และเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการระบาดของเชื้อโควิด โคโรนาโควิด สิบเก้า ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้แบบออนไลน์ เป็นการเรียนรู้ด้วยสื่อดิจิตอล เพื่อเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา และประชาชน อีกทั้งยังสามารถศึกษาค้นคว้าความรู้ในช่องทางออนไลน์ ผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ให้ตรงกับความต้องการทุกกลุ่มเป้าหมาย ทุกเพศทุกวัยได้อย่างต่อเนื่อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชนอย่างเพียงพอ ทั้งเก้าอี้ โต๊ะ ที่นั่งสำหรับอ่านหนังสืออย่างเหมาะสม มีไฟส่องแสงสว่าง และศาลาพักผ่อนอย่างเหมาะสมบ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุมีการจัดทำมุมต่างๆ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการอย่างหลากหลาย มีการบริการหนังสือพิมพ์ วารสาร บริการแว่นสายตาสำหรับผู้สูงอายุ เพื่ออ่านหนังสือ และนอกจากนี้ยังมีบริการฟรี ไวไฟ เพื่อให้ผู้มารับบริการได้ศึกษาความรู้จากสื่อออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุมีสื่อที่มีความหลากหลายเช่นหนังสือพิมพ์รายวัน นิตยสาร วารสาร หนังสือสำหรับเด็ก ผู้สูงอายุ หนังสือเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ มาหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าของบ้านหนังสือ นางสาวรจนาพิชัยรัตน์ มีหนังสือบริการ บริการยืมคืน หนังสือมีการหมุนเวียนสื่อ หนังสือพิมพ์ วารสาร จากห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง จากกศน.ตำบลคลองลุและจากการรับบริจาคจากภาคีเครือข่าย มายังบ้านหนังสือชุมชนเป็นประจำ บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุมีนางสาวรจนาพิชัยรัตน์เป็นผู้มีจิตอาสาบริการ ดูแลให้บริการหนังสือบ้านชุมชน เป็นแกนหลัก เจ้าของบ้านหนังสือชุมชน และได้ซื้อหนังสือเกี่ยวกับงานการเกษตรที่หลากหลายเช่น หนังสือเทคโนโลยีชาวบ้าน เป็นการส่งเสริมการอ่านอีกทางหนึ่งของผู้รับบริการ ได้มีอาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชน ที่คอยหมุนเวียนกันเข้าไปช่วยเหลือด้านการให้บริการ บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุได้รับการนิเทศอย่างต่อเนื่อง โดยนางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง คณะครู นางสาวอัญชลีหนูนุ่ม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบดูแล งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอกันตัง รวมทั้งได้รับคำแนะนำช่วยเหลือ ให้คำแนะนำช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจ แก่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อให้ประชาชนมาใช้บริการ และเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างการอ่าน และการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุอย่างต่อเนื่อง บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุมีผลงานเชิงประจักษ์ในการมีส่วนร่วมและการส่งเสริมการอ่าน ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นระดับอำเภอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถเป็นต้นแบบและเป็นแนวทางให้กับชุมชนอื่นในพื้นที่ของอำเภอกันตังต่อไป